บ้านที่อ่างทอง มลิกา เผยอาชีพใหม่เลี้ยงครอบครัวค่ะ ต้องบอกว่านักแสดงอย่างปูมลิกาเป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ซึ่งเจ้าตัวเองก็กลับมาใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่ที่บ้านสวนติดดินเรียบง่ายเลย หลังจากที่หกเซียนเองลาสนามไปนะคะ ก็เสร็จสิ้นการแข่งขันศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองริมินีประเทศอิตาลี ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าทำเอาแฟนวอลเลย์บอลเองน้ำตาซึมไปตามๆกันค่ะ สำหรับหกเซียนเองยังคงตราตรึงอยู่ในใจแฟนคลับมานานนะคะ วันนี้เราก็เลยไม่พลาดจะพาทุกท่านมาส่องดูค่ะว่าในช่วงหลังจากที่หกเซียนเขาอำลาทีมชาติไป เขาทำอะไรกัน วันนี้จะพามาส่องสาวมลิกาค่ะ แต่เดิมเธอเป็นลูกชาวนานะคะ มีความฝันจะเป็นหัวหน้าครอบครัว ซึ่งครอบครัวมลิกาประกอบอาชีพเกษตรกรอยู่ที่จังหวัดอ่างทองค่ะทางบ้านเองมีฐานะไม่ค่อยดีนัก และนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้มลิกาตัดสินใจเดินเข้าสู่เส้นทางสายลูกยาง ตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะ โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนก็คือเจ้าตัวเนี่ยต้องการได้ทุนเรียนฟรี ให้จบระดับปริญญาตรี เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวค่ะ และอยากจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงในวันข้างหน้า เพื่อหาเงินมาดูแลพ่อแม่ต่อไปในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะความฝันเล็กๆที่คิดเอาไว้ตลอดตั้งแต่เด็ก ส่งผลให้มลิกาก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อมกันจริงจัง เริ่มตั้งแต่ประถมไปจนถึงระดับมัธยม ล่าสุดทางด้านถึงแม้ว่าทางด้านมลิกาเองจะอำลาวงการกันไป เจ้าตัวก็กลับไปใช้ชีวิตที่แสนเรียบง่าย ทำไร่ทำสวนค่ะ จะเป็นอย่างไรเก็บภาพมาฝากกันมาติดตามรับชมกันค่ะ